สวัสดีครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ BZCMinecraft Gaming นะครับ เรามาต่อกัน part ที่เท่าไหร่วะ ที่5ป่ะครับ เดี๋ยวค่อยไปแก้คลิปเดี๋ยวจำไม่ค่อยได้ครับ ไปลุยเลยครับ อ้าว กรรมครับ อ๋อ นี่ผมจะบอกว่าผมออกมาสำรวจแล้วผมเจอหมู่บ้าน เฉยเลยครับผม เนี่ยครับ เดินมาก็เจอเฉยเลยแต่ว่าเดี๋ยวผมตายก่อนนะครับ จะได้กลับไปที่บ้าน เพราะในภารกิจเราต้องทำอะไรอีกเยอะเลยนะครับ มีของให้เก็บด้วยแต่ว่าผมยังไม่เก็บนะครับ สักครู่ครับ เจอน้ำละ เราต้องดำน้ำตายเลยครับ โอเค เอาขึ้นไปทำไมวะ ทิ้งไปเลยครับ เจอกัน บ๊ายบาย หมู่บ้าน NPC อ้าวครับ บั๊กครับ เกมบั๊กครับ ทำไงล่ะครับ ทีนี้ เรียบร้อยครับ ครั้งแรกในชีวิตครับที่เป็นอย่างนี้ อ้าว ขยับเองครับ สักครู่ครับ สักครู่ โอเคครับผม หลังจากผมไม่ได้ไปเล่นไม่นานนะครับ ผมมีโครงงานต้องทำมันก็เลยโหแบบปิดเทอม เอ้ย เปิดเทอมมางานนี่หนักเลยนะครับ ทำไมแบบไม่โหลดล่ะครับ ดู option สักครู่นะครับ นี่ โอเค แบบโหลดแล้ว เอ๊ะ เหมือนฟ้าจะมืดนะ อ๋อ ฟ้าจะมืดจริงด้วยครับ ผมว่าแหลกๆนะ โอเค หลังจากผมไม่ได้เล่นมานาน ตอนนั้นผมก็อัดคลิปผม fail อีกแล้วครับ ลงไปเจอ emerald มา หลายก้อนครับ โอ้โห เป็นดงเลยครับ emerald แล้วก็ diamond ครับ แล้วก็ทองนี่เป็นดงเลยครับผม part นี้เราว่า เราจะไปนรกกันครับ เพราะผมเตรียมของมาพร้อม ดูครับ ดูของครับ ก่อนอื่นเผาทองก่อนนะครับ โอเค เผาทองครับ ฟุบ วันนี้น่าจะพอนะครับ ทำไมมันแลกๆจังวะ ลดเหลือประมาณนี้ก็พอครับ โอเค มาครับ ผมจำได้ใช้ diamond 3ก้อน เหล็ก6ก้อน เอาทองมาให้หมดเลยครับ cobblestone นะครับ สิ่งที่เราต้องเตรียมก็คือ ดาบ pickaxe น่าจะแค่นี้แหละครับ เอ้ย แล้วชุดเกราะผมไว้ไหนวะ ชิบหายแล้ว เอ้ย ชุดเกราะเหล็กผมอะ อยู่ไหนวะ อ้าว หายไปไหนวะ โอ้ ช่างแม่ง ทำใหม่ก็ได้ครับ นี่ก็4บล็อก 1 2 3 4ครับ 1 โอเค ไป ลุยกัน เก็บทองก่อนครับ เก็บทอง เก็บทอง เก็บของ ที่มันไม่จำเป็นไป นี่ เอ้า ไปสร้างตรงไหนดีนรก นู่นเลยแล้วกัน เฮ้ย ผมก็ลืมวิธีการไปนรกอะ ทำไงวะ ไม่เป็นไรครับ มี pickaxe เหล็กอยู่ ขุดทุบทิ้งได้ Go to the Nether ครับผม แล้วผมก็เจอ spawn ซอมบี้จุดที่2แล้วครับ แต่ผมทำเป็นห้องไว้ละ เคลียร์พื้นที่ก่อนนะครับ นี่ ไปตรงนี้นะครับ เดี๋ยวปลูกเมลอนกันด้วย ผมจะได้ว่า 1 2 3 4 ใช่ป่าวะ ใช่ป่ะครับ จำไม่ได้ครับ เนี่ยแล้วก็วางนี่ไว้ข้างบนตรงนี้ เนี่ย น่าจะประมาณนี้นะ ใช่ป่าวะ ถ้าจำไม่ผิด นะครับผม เอ้ย ยังไงวะ งงครับ ครู่นะครับ อ๋อ นี่อย่างนี้ น่าจะอย่างนี้นะครับ โอเค เอาทุบตรงนี้ทิ้งก่อนครับ มันไม่สวย มันไม่ใช่ครับ นี่อย่างนี้ถูกแล้วครับ โอเค นำมานับ1 ถึง 3นะครับ1 2 3 Go to the Nether ไปครับลุยเก็บของก่อนอ้าวทำไมมีแต่ seed อย่างนี้วะ มาครับของมาสิครับ โอเค Glowstone มาดิมา ได้ทองฟรีครับ Nether ผมว่ามันไม่อลังการเหมือนอันนั้นเลยครับ เก็บของครับเก็บของ โอเคครับ ของมาเพียบของเพียบ เมลอนกินมีกินทั้งชาติครับผมว่า ตีก่อนครับตีก่อน โอ้โหของเยอะไปไหน ไล่เก็บให้หมดก่อนนะครับ หมดยังหมดแล้วครับไปครับ เอาไปสักนิดหน่อยครับบอกไอ้นี่ มืดเลยครับโอ้โห นี่ผมปักไฟไปทั่วเกาะเลยครับ ลุยครับลุย โอเค แล้วรูปหลุดได้ไงวะ โอเคนะครับนี่คือของทั้งหมดที่เราได้มานะครับ Nether Quartz 64บวก56ก็120ชิ้น 120 ชิ้นนะครับได้ทองมาอีก4ก้อนนะครับผม ก่อนอื่นเราเก็บของก่อน อะไรเมลอนนี่เพียบเลยนะครับ ขนนกมาเพื่อ อันนี้เมลอนป่ะครับน่าจะใช่นะครับ เก็บไปเยอะอันนี้เดี๋ยว sugar cane เราไปปลูกดีกว่านะครับ ยังไงต่อ เก็บกระบองเพชรไปก่อนไม่รู้จะมาทำอะไรนะครับ โอเค น่าจะประมาณนี้ เอานั้นมาครับจอบมาเก็บพวกดาบนี่ไปก่อน อ้าว emerald มีตรงนี้ด้วยเหรอวะ เพิ่งเห็น ไม่รู้นะครับว่ามาจากไหนเยอะแยะ น้ำมาครับ เอ้ย นอนก่อน อีแอ อะไร อีแอ ได้ยินเสียง Enderman นะครับ ป่ะ เอ้ย ก่อนอื่นไปทำไอ้นี่เมลอนก่อน โอ้นั่นนะครับ นรกของเรา ผมว่าปลูกฟักทอง เอ้ย ปลูกเมลอนนี่มีประโยชน์กับฟักทองเยอะเลยนะครับเนี่ย ฟักทองมาสักโซนหนึ่งแล้วกัน ที่เหลือเมลอนเลย เมลอนนี่ดูท่าจะมีประโยชน์กว่าเยอะนะ เนี่ยเมลอนหมดเลย 1 2 3 4 4 4 ตรงนี้ด้วย โอเค บอกไม่เอา เอา ยังไง โอเค quest เราไปนรกก็เสร็จสิ้นนะครับ ให้ทำอะไรอีกดีวะ sugar cane เดี๋ยวค่อยปลูกดีกว่าครับผมว่า ยังไม่น่าจะจำเป็นเท่าไหร่นะครับ เอ้ย เอามานี้ก่อน เอ้ย ทางนั้นเอาไปด้วยครับ เอา pickaxe ไม่เอาวันนี้ เอาวันนี้ ท้อ 42 อัน ดาบ เก็บของก่อนนะครับ ฟึบ เอาอะไรไปดีวะ เนื้อมัน 15 ชิ้นนะครับ ไปครับ ทองก็เสร็จแล้วครับ นี่ครับฟาร์มวัว ไปครับ นี่ก็เครื่องผลิตหินตั้งแต่ part ไหนแล้วครับ จำไม่ได้แล้ว ผมทำไปเล่นๆครับ นี่ครับ ผมนี่ตกแต่งเพิ่มเติมมาเยอะ แต่ทางลงเหมืองก็ยังไม่ดีเหมือนเดิมนะ <laughs> นี่ครับ สปาซอมบี้ครับ ผมก็ทำ อ้าว ไม่ใช่ตรงนี้หรอวะ นี่ครับ เนี่ยของในกล่องครับ ผมไม่เก็บนะครับ ไว้งั้นแหละ สวยงามครับ อะ หินเขียวๆตรงนี้มีด้วยเหรอครับ เนี่ยครับ เอ้ย ตัวอะไรวะ เฮ้ย สปาวสเกลครับ เดี๋ยวก่อนครับ เดี๋ยวก่อน เจอได้ไงวะ อยู่แค่นี้เอง เอ้ย พูดจริงพูดเล่นครับเนี่ย ผมว่าไม่จริงนะ เอ้ย ได้ไงวะ งั้นเราก็เข้าไปดูเลยครับ ว่าจะมีของอะไรให้เก็บหรือเปล่าครับ เอ้ย ไม่มีของเหรอวะ ตีแบบนี้นะครับ ตีแบบนี้ครับ ตีครับ ตี ตี ปักไฟ ปักไฟดิ ปักไฟ โอ เคครับ ทีนี้มันก็ไม่เกิดแล้วครับ โห ธนูบานเลย ดูครับ ดูตัวผมครับ อ้าว ไม่มี ยังไม่มีธนูติดหรอวะ โอเคครับ เก็บของ เอ้ย ไม่มีของให้เก็บเหรอครับ โอ้ เซ็งเลยครับ ไม่เป็นไรครับ เป็นที่ระลึกไว้ ตรงนี้สวยงามครับ โอเคครับ พูดหินตรงนี้ก่อนครับ นี่ครับ พูดอีหินเขียวๆได้ป่ะครับ แค่นี้แหละครับ น่าจะพอแล้วครับ เราว่าเราขึ้นไปทำอะไรดีกว่า ทำอะไรดีวะ เบื่อมากครับ เปิดเซิร์ฟ ผมได้ยินเสียงซอมบี้ครับ น่าจะมาด้านบนนะครับ เอ้ย ด้านบนไม่น่าจะใช่ น่าจะมาด้านข้างๆ ฟึบ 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 เปิดประตูครับ Creeper Tower ไหมครับ เอาไหม ผมก็อยากทำอยู่เหมือนกัน แต่ผมขอจัดการอีนี่ก่อน มาดิ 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 ตายไป Creeper Tower ครับ ขอดูอุปกรณ์นะครับ Cobblestone มันมีน้อยไปครับ เดี๋ยวเวลาว่างๆ เดี๋ยวผมไปขุด cobblestone ให้นะครับ เพื่อความสวยงามต้องใช้ cobblestone นะครับ ผมว่าผมปลูกต้นนี้เล่นๆเลยดีกว่า ไอ้พวกนี้ต้องย้ายมาฝั่งพืช โอเค นี่ครับ ฟึบ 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 เอามาหนึ่งครับ ครับบนมิวแป๊บครับ โอเค หนึ่ง เก็บกระดูกไปครับ ธนูไว้กล้องนี้ครับ สักครู่ครับมัน ค้างๆธนูนี่ไว้นี่ โอเค กินเนื้อก่อนครับ เห็นมายัง มาครับเราไปปลูกต้นเห็ดกันครับ คระ creeper มาดิ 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 ตาย ตาย ตรงนี้ก็แล้วกันนะครับ ทำไมวางไม่ได้วะ เอ้ย แล้วมันต้องวางตรงไหนวะ นี่นะครับขอลองทุบดินแล้ว อันนี้ไม่นะครับ เฮ้ย แม่งต้องปักไฟในนี้เลย creeper แล้วเห็ดมันเกิดที่ไหนวะครับ ใครรู้ช่วยบอกทีนะครับผมอยากปลูกต้นเห็ดมากเลยอ้าวค้างครับค้าง น่าจะวางดิน ไม่ใช่เหรอวะ เอาละครับหลอดแล้วครับ หลอดแล้วครับ ครับเครื่องหลอดแล้วครับ ว่าฟันนี้เดี๋ยวจบคลิปดีกว่าครับ โอเคครับ โอเคหายละ ค้างครับค้าง เอ้ย เป็นอะไรครับ อ้าว <coughs> สักครู่ครับสักครู่ สักครู่นะครับ ช้าจังวะครับ งั้นวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ อย่าลืมกดไลค์กดติดตามนะครับขอบคุณครับพอดี มีปัญหานิดหน่อยน่าจะเนื้อที่เต็มนะครับบ๊ายบายครับ